สาม วิธีขอพรพระพรหมให้สมหวัง หนึ่ง ขอพรให้ชัดเจนและขอเพียงเรื่องเดียว คุณตั้งจิตให้แน่วแน่ค่ะ เลือกขอพรเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือต่างประเทศ ขอให้ตั้งใจระบุให้ชัดๆ สอง เวียนว่ายให้ครบทั้งสี่ทิศ พระพรหมมีสีหน้าแทนสี่ด้านของชีวิต ขอพรให้ครบทุกด้าน ด้วยการเวียนขวา หรือเวียนตามเข็มนาฬิกา ว่าให้ครบทั้งสี่ด้าน เพื่อขอความสำเร็จ การงาน การเงิน และสุขภาพให้ชีวิตสมบูรณ์สาม
สาม
ถวายของไหว้ให้ถูกต้องและรักษาสัจจะ ถวายดอกไม้หอม เช่น ดอกมะลิ ดอกบัว และจุดธูป สิบสอง ดอก เพื่อตั้งจิตอธิษฐานอย่างจริงใจ ที่สำคัญที่สุด หากพรสำเร็จก็อย่าลืมแก้บนตามสัญญา เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้า และได้รับพรอย่างต่อเนื่องคุณศรัทธา
ขอเพียง
และตั้งใจจริง พระพรหมจะเมตตา และเปิดเส้นทางสู่ความสำเร็จให้กับคุณอย่างแน่นอน